สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon By Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกไม้แบบน่ารักน่ารักนะคะ เป็นลายที่ทำง่ายประหยัดริบบิ้นนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย ด้านหลังเราก็จะทำริบบิ้นเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญ แล้วก็มีลูกปัดสีทองค่ะ แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นริบบิ้นลายจุดนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ 1.2 มิลนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะคะ แบบนี้ เราจะตัดริบบิ้นนะคะมา 4 เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ ทั้ง2ด้านนะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมา 10 เซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นไว้ด้านล่าง เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นนะคะ เส้นที่1ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2นะคะ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1นะคะ ตรงนี้ สอดเข้าห่วงที่1ตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3นะคะ เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็สามารถนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ พอใส่เหรียญแล้วเราก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะแล้วก็รีดมุมให้เป็นรอยนะคะเราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยนะคะเส้นสั้นด้านล่างนะคะสอดเข้าช่องตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้เราก็ดึงค่ะเส้นสั้นด้านซ้ายมือสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้ เส้นสั้นด้านบน สอดลงมาค่ะ ตรงนี้นะคะ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะสอดนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะรีดมุมให้เป็นรอยนะคะแบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาค่ะแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาทำมุมด้านข้างนะคะตรงนี้เราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นนะคะแบบนี้เลย พับริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วสอดหน้าเส้นของตัวเขาเองนะคะตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เราก็ดึงรวมไว้นะคะแบบนี้เส้นที่2นะคะเส้นนี้เราก็ ทำเหมือนเดิมค่ะพับริบบิ้นลงมานะคะแบบนี้ สอดเหมือนเดิมนะคะตรงนี้เลยปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงรวมไว้ค่ะเส้นที่3นะคะเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะพับริบบิ้นนะคะแบบนี้ สอดตรงนี้เลย แล้วก็ดึงรวมนะคะเส้นที่4นะคะตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นเหมือนเดิมเลย สอดหน้าเส้นของตัวเขาเองนะคะตรงนี้ แล้วก็สอดตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆไล่ดึงให้กระชับค่ะ ไล่ดึงให้ได้ลักษณะนี้นะคะทั้ง4เส้นนะคะ ดึงให้กระชับเลย ค่อยๆดึงนะคะไม่ดึงแรงนะคะ แล้วก็จัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะทั้ง4มุมนะคะที่เราดึงเมื่อกี้นะคะเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้ค่ะเรามาเริ่มทำกลีบกันเลยนะคะกลีบด้านในตรงนี้นะคะ กลีบด้านในตรงนี้เราจะเริ่มทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะพับริบบิ้นเส้นนี้นะคะลงมาค่ะ แบบนี้นะคะทำเส้นนี้นะคะแล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะไปด้านหลังลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะพับปลายริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะแบบนี้เลย แล้วก็บิดริบบิ้น1ครั้งนะคะแบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดช่องนี้ค่ะที่เราพับลงมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดนะคะแบบนี้ แบบนี้นะคะแล้วก็ดึงนะคะ ดันตรงนี้ค่ะใช้นิ้วโป้งเราดันนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เราบีบตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงด้านล่างตรงนี้นะคะ ดึงนะคะ บีบเขานะคะ แบบนี้ บีบเบาๆนะคะ ช่วยประคองนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นที่2นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นตรงนี้ลงมานะคะ แล้วก็ทำเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดริบบิ้น1ครั้งนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้สอดริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเขาก็โผล่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ แล้วก็ จับตรงนี้ แล้วก็ดึงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ เส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นตรงนี้ลงมา แล้วก็ทำเส้นนี้ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆพับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดริบบิ้น1ครั้งนะคะ สอดตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆดึงกลีบนะคะ แล้วก็ จับนะคะ แบบนี้ ด้านล่างเราก็ดึงตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ช่วยประคองแบบนี้ค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เส้นนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆพับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดริบบิ้น1ครั้งนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย ใต้กลีบที่1เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นผูกตรงนี้เลย ถ้าเพื่อนๆสอดยากใช้แหนบช่วยดันนะคะ แล้วก็ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ไล่ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ ดึงกลีบตรงนี้นะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกกันค่ะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ เราก็จะจับลักษณะนี้นะคะ แล้วทำเส้นยาวเส้นนี้ค่ะ เส้นด้านซ้ายมือนะคะ เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้ากลีบตรงนี้เลยนะคะ ใต้ละด้านล่างกลีบนะคะ ตรงนี้ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ด้านล่างของเส้นยาวตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปใต้กลีบตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ ตรงนี้นะคะ ดันนะคะ ดึงด้านล่างนะคะ แล้วก็ดันกลีบให้ปลายแหลมนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ แบบนี้ ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้เลย เพื่อนๆจะดึงครอบมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าดึงยากนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงให้มุมเขาแหลมนะคะ ให้ปลายแหลมค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่2นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ แล้วก็ม้วนริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้ค่ะ สอดใต้กลีบที่2เลย ถัดจากเส้นที่1เลยนะคะ สอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ สอดเข้าไปใต้กลีบนะคะ ถ้าเพื่อนๆสอดยากใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นเขาก็โผล่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ดันตรงนี้ค่ะ มือขวาเราก็ดึงเส้นด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่อยๆดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ ดันเขาขึ้นมาค่ะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่3เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ ม้วนริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ สอดใต้กลีบตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เราก็สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นบางทีเขาจะชนกับใต้กลีบตรงนี้แล้วก็ดึงออกมานะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงออกมาแบบนี้ใช้แหนบช่วยดึงนะคะ แบบนี้เราก็ดันนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ ดันกลีบให้ปลายแหลมค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดันกลีบนะคะ จัดกลีบนะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญที่หลัง แล้วก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ สอดแบบนี้เลยนะคะ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้แล้วให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นเส้นด้านบนออกนะคะ แบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ แล้วนำเหรียญมาวางนะคะ แล้วสานลายขัดธรรมดานะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนจะติดกาวสองหน้าแบบบางก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้แล้วให้เพื่อนๆใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ใช้เทปใสติดนะคะ แบบนี้แล้วก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาติดลูกปัดกันนะคะ เราก็จะใช้แหนบนะคะ ช่วยจับแบบนี้แล้วยิงกาวร้อนนะคะ ยิงกาวร้อนแบบนี้เลย ยิงนิดนึงนะคะ วางให้ตรงกลางค่ะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีลูกปัดก็จะไม่ติดก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆนะคะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ